มีน้องตั้งข้อสังเกตนะคะว่าทำไมกระแสคำนี้นะคะ wording คำว่า narcissist นั้นมันเยอะมันฮิตเหลือเกินใครๆก็บอกไอ้นั่นเป็น narcissist ไอ้นี่เป็น narcissist คนนั้นเป็น narcissist นะคะ ใช่ต้องบอกก่อนนะคะ narcissist เนี่ยมันมีจริงๆมันมีหลายแบบบางอันเป็นแค่ trait เป็นแค่นิสัยแต่บางอันเป็นโรคนะคะซึ่งตรงนี้แม้กระทั่งจิตแพทย์เองในวงการจิตแพทย์เองนะคะเขาก็ยังมีการแตกออกเป็นหลายๆเสียงนะบางคนก็บอกว่าเอ้ยมัน คือบางคนก็ให้น้ำหนักบางคนก็ไม่ให้น้ำหนักบางคนบอกว่ามันเป็นแค่เป็นเทรนด์เป็นคำใหม่ๆที่เขาบัญญัติขึ้นมานะบางคนบอกมันNPD นะเป็นโรคจริงๆคือบางคนเป็น APD จริงๆนะ NPD นี่คือเป็นโรคแต่บางคนนะเป็นแค่บุคลิกลักษณะที่ เรียกว่า narcissistic trait นิสัยเหมือนคนที่เป็นNPD แต่อาจจะไม่ใช่เป็นโรคบางคนเพราะนั้นมันก็เลยเกิดข้อถกเถียงใช่ไหมหลายๆหลายๆประเทศก็จะบอกว่าบางคนบอกว่าเป็นโรคบางคนบอกว่ามันแค่เจิก <laughs> มันแค่อะไรนะ มันแค่วรนุชอ่ะมันแค่นิสัยไม่ดีอ่ะประมาณแบบมันไม่ใช่ โรคก็มีนะคะมันเป็น character อ่ะอย่างถ้าให้ครูมองครูก็มองว่า มันเป็น character แต่มันอาจจะเป็นโรคก็ได้นะมันอาจจะเป็นโรคก็ได้นี่ครูไม่บอกว่าใครผิดใครถูกครูก็ยังไม่รู้เลยว่าครูถูกหรือครูผิดนะคะเพราะครูเรียกว่าเราเปิดใจรับฟังไว้ดีกว่าฟังไว้รู้ไว้อ๋อมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะเพื่อที่จะ เข้าใจว่าเข้าใจอะไรเข้าใจว่าเราจะดีลยังไงเราจะรับมือกับคนที่เป็นแบบนี้อย่างไรนะคะอ่ะถ้าตัวที่เป็นโรคคือแปลตรงตัวของ narcissist เนี่ยเป็นเหมือนว่า disorder นะคะPD ก็คือ personal disorder narcissistic ลิ้นพันกัน <laughs> personality disorder คือ เป็นคนที่ บุคลิกผิดปกติชนิดหลงตัวเองพยายามจะนึกภาษาไทยมันเรียงตามนี้เนี่ยคือเป็นคนที่หลงตัวเองนั่นเองค่ะ ทีนี้ที่ครูบอกว่ามันเป็น personality มันเป็นบุคลิกมากกว่าที่จะเป็นโรคเพราะว่าเดี๋ยวนี้ สภาพสังคมสมัยใหม่มันกระตุ้นหรือมันเร่งให้คนนั้นเป็น narcissist ได้ง่ายขึ้น อย่างเช่นอะไรบ้างวัฒนธรรมเอาง่ายวัฒนธรรมการ ถ่ายเซลฟี่อ่ะ อย่าโกรธกันนะครูไม่ได้บอกว่าทุกคนนะเฮ้ยคือแบบว่าวัฒนธรรมการถ่ายเซลฟี่เนี่ยมันเป็นการที่บางคนถ่ายเล่นๆถ่ายขำๆนานๆถ่ายทีถ่ายให้เพื่อนดูถ่ายเอ้ยไปเที่ยวกันแล้วถ่ายเซลฟี่ด้วยกันไม่เป็นกลุ่มไปทะเลไปแล้วค่ะแต่มันจะมีบางคนที่เสพติดการถ่ายเซลฟี่ เสพติดตัวเอง ที่เขาเรียกว่าโรคหลงตัวเองมันก็จะเป็นทีนี้ใน narcissist นะไม่ได้แปลว่าเลวร้ายทุกคนนะ narcissist มีหลายแบบโอ้โห ครูซื้อหนังสือมาอ่านค่ะครูซื้อหนังสือมาอ่านโอ้โหอ่านแล้วแบบยังกับวิทยานี้คือไม่ใช่อ่าน หนังสือความหนาเนี่ยน้องๆ Yellow Pages เลยนะคือเล่มใหญ่ของเขาเนี่ยคือแบบครูจะดูหลายๆเล่มนะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะมันแบ่ง type ออกเป็นหลายแบบนะคะแล้วมันไม่ใช่แปลว่าคนที่เป็นโรคนี้เขานิสัยไม่ดีนะ เพราะว่ามันมีแบบดีแล้วก็แบบไม่ดีด้วยนะ แบบดีคือเป็นแบบ narcissist ที่ เรียกว่าคล้ายๆเป็น covert อ่ะไม่ใช่คล้ายๆเป็น covert มันมี covert กับ overt อันนี้ถ้าใครต้องการศึกษาจริงๆต้องไปหาหนังสืออ่านนะคะแต่อย่างที่บอกว่าจริงๆเราอ่านแล้วเราแค่รู้เฉยๆเราอย่าไปตัดสินเขาว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะ ถ้าเป็นตัวที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะนะคนที่เราอยู่แล้วเรารู้สึกว่า ไม่มีความสุขนะคะเป็นพิษกับเรามากๆนะส่วนใหญ่จะเป็น overt นะคะ overt คือแบบ เขาเรียกนะเหมือนเขาด้อยค่าเราอะเหมือนเขาข่มเราอะ เหมือนแบบออกกลางออกแบบนะ ถ้าเป็น covert ก็จะเป็นลักษณะเหมือนแบบ เล่นบทเหยื่อเหมือนเขาเป็นเหยื่อแต่ว่าโลกหมุนรอบตัวเขาคืออย่างนี้ทั้งสองอย่างทั้ง overt และ covert เนี่ยคือโลกหมุนรอบตัวเขาทั้งคู่ค่ะ เพียงแต่ว่าไอ้ตัว overt เนี่ยจะออกไปทางส่วนใหญ่จะพบในสามีที่ข่มภรรยาสามีที่มีเมียน้อยสามีที่นอกใจภรรยาสามีที่กดขี่ข่มเหงภรรยาที่ด้อยค่าดูถูกดูแคลนภรรยาอันนั้นน่ะนะคะเป็น overt เป็นแบบว่ากดหรือเหยียบคนอื่นนั่นเองนะคะตัวเองเป็นศูนย์กลางแต่เหยียบคนอื่นแต่ว่าถ้าเป็น covert นะคะตัวเองเป็นศูนย์กลางเหมือนกันแต่รู้สึกว่าตัวเองเป็นเหยื่อค่ะเป็นผู้ถูกกระทำค่ะใครๆก็ไอ้นี่แบบ ผู้คนน่ะมารุมฉันแบบฉันเนี่ยถูกกระทำฉันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คือทุกอย่างมันต้องเกี่ยวกับฉันหมดเลยนะส่วนใหญ่แล้วแบบ covert เนี่ยจะเป็น ความทุกข์ของ covert เนี่ยเขาจะอยู่ที่ตัวเขาเอง หรือบางทีเขาอาจจะเป็น toxic ในคนที่อยู่ใกล้บ้างคล้ายๆ dark dark อะคล้ายๆสาย dark รู้สึกว่าตัวเองแบบนะแล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเองรู้สึกว่าตัวเองเป็นเหยื่อกับคนนั้นถูกกระทำถูกกลั่นแกล้งถูกนู่นถูกนี่ทุกอย่างโลกนี้ต้องเกี่ยวกับฉันหมดเลยทั้งสองอันนะคะคือโลกจะหมุนรอบตัวเขาทั้งสองคนทั้ง overt แล้วก็ covert เพราะฉะนั้นเวลาในคลิปมีจำกัดคลิปนี้จะพูดถึงสิ่งที่เป็นปัญหาที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็คือแบบ overt นั่นเองค่ะ เหนื่อยนะ อธิบายมาหลายคลิปมากเหนื่อยมากส่วนใหญ่เนี่ยคนที่อยู่กับ narcissist เนี่ยแหละ แล้วเจ็บปวดมากที่สุดคือคนใกล้ตัว เพราะว่าตัว covert เนี่ย เขาจะมี เหมือนมีหน้ากากอะ จริงๆทั้งสองแบบแหละทั้ง overt ทั้ง covert ด้วยนะเหมือนมีหน้ากากหมายความว่าไง เวลาเขาอยู่นอกบ้านนะคะ เขาจะน่ารักเขาจะ nice เขาจะดีเขาจะแบบโอ้โหสุภาพบุรุษจังเลยผู้ชายคนนี้แบบโอ้พ่อตาไมโครเวฟพ่ออบอุ่นพ่อเสียสละแบบผู้หญิงคนไหนเป็นเมียเขาได้ต้องโชคดีมากเลยได้แต่งงานกับคนคนนี้ผู้ชายคนนี้แบบ dreamy มากเลยแบบ นอกบ้านเป็นแบบนั้น แต่กลับบ้านปั๊บปิดประตูบ้านปุ๊บโอ้โห น่ากลัว คือประมาณแบบฮิตเลอร์เลยคือแบบ แล้วก็นะคนที่อยู่ด้วยเนี่ยภรรยาที่อยู่ด้วยเนี่ยส่วนใหญ่ ไม่มีใครเชื่อเธอค่ะไม่ค่อยมีใครเชื่อเธอว่าจริงเหรอ สามีเธอเป็นอย่างนั้นเหรอไม่อะฉันว่าเธอคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยคือนะคะเพราะว่าคนที่มาปรึกษาครูได้ยินมาเป็น10นานมากจนครูรู้สึกว่าครูเข้าใจคนที่มาปรึกษาว่าหนูพูดกับใครก็ไม่มีใครเชื่อ เขามองว่าหนูเนี่ยแหละไม่ดี นะ ลักษณะ นาซีซัส เนี่ยเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง และเขาก็จะมี pattern การ มีความสัมพันธ์กับคนอื่นน่ะเขาจะมี pattern นะคะความสัมพันธ์กับไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ลูกน้องหรือภรรยา นะคะเขาจะมี circle ของเขาอยู่วงหนึ่งที่ครูเคยบอกไปหลายครั้งแล้วตอนนี้ไอ้เพื่อนเนี่ยไม่เท่าไหร่เพราะเวลาเพื่อนอยู่ใน circle เนี้ยแล้วเพื่อนไม่ชอบเขาอะยังเก่งก็อะไรก็เลิกคบดิไม่ชอบก็ห่างกันไปไม่ชอบก็บล็อกกันไป ก็ อยู่ไกลๆก็ไม่เป็นไรออกไปนอกวงใช่ป่ะ ถ้าเพื่อน ถ้าเจ้านายอย่างเก่งก็เจ้านายส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยร้ายกับเจ้านายหรอกแต่เป็นลูกน้องอย่างเก่งลูกน้องที่ทนเขาไม่ได้ก็ไงก็ลาออกจากงานไปอยู่ที่อื่นเพราะฉะนั้นคนที่ suffer หรือว่าเจ็บปวดรวดร้าวเนี่ยกับ narcissist มากที่สุดมักจะเป็นภรรยาค่ะ มักจะเป็นคู่ชีวิต เพราะอะไร ไปไหนไม่ได้ถ้าไม่ภรรยาก็แม่พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นแม่เพราะเพศหญิงว่าจะถูกเนี่ยถูก ส่วนใหญ่นะ เขาไปไหนไม่ได้ เช่น จะให้ไปไหนอ่ะ ก็เธอให้ฉันลาออกจากงาน ให้ลาออกจากงานไม่มีรายได้ ผู้ชายที่เป็นนาซีซัสไปหาเลี้ยงแล้วผู้หญิงก็นั่งเลี้ยงลูกอยู่บ้านมีลูกอีกอ่ะมีลูกเป็นโซ่ทองคล้องใจจะเลิกกันก็สงสารลูกจะออกไปไหนก็ไม่รู้จะออกไปทำอะไรเพราะรายได้ไม่มีเพราะนาซีซัสบอกให้ออกจากงาน เขาเลยต้องทนอยู่กับความเจ็บปวด โดยที่เธอ อยู่กับความเจ็บปวดเนี่ยแล้วทำไมครูช่วยได้ยังไงคนที่เขาจองเวลาครูมาเนี่ยเขาดีขึ้นเพราะอะไรวะเพราะว่าครูอธิบายเขาเห็นรูปแบบทั้งหมด เห็น pattern คือคนที่เห็น pattern เนี่ยจะดีขึ้นเลยจะรู้เลยว่าอ๋อโอเคสิ่งนี้ไม่ได้เกิดจากฉันคนไม่ได้เกิดกับฉันคนเดียวฉันไม่ได้คิดไปเองคืออย่างน้อยครูฟังเขาเขาจะรู้ว่าครูเข้าใจเขาว่าเขาไม่ได้คิดไปเองเพราะเวลาที่เขาไปปรึกษาคนอื่นคนอื่นจะมองว่าบ้าเธอคิดไปเองเขาน่ารักจะตายเขาแบบเธอคิดมากไม่หนึ่งไม่ค่อยมีใครเชื่อเขากับสอง คนไม่รู้คือเขาไม่รู้ไม่มีวิธีอธิบายเขาเข้าใจว่า ความผิดไม่ได้อยู่ที่เขาอะ คืออย่างนี้คนที่เป็นเหยื่อเนาะครูใช้คำว่าเหยื่อนะคะภรรยาหรือคนที่อยู่ด้วยเนี่ย เขาจะถูก manipulate ครูพยายามจะใช้ภาษาไทยเขาเรียกว่าชักจูงถูกทำให้เชื่อถูกปั่นหัวถูกปั่นหัวถูกทำให้เชื่อถูกทำให้คิดว่า เธอไม่ดี ปัญหามันอยู่ที่เธอ เธอมันบ้า เธอมันประสาทและผู้หญิงเหล่านั้น เชื่อดิเพราะว่าเขาเก่งนะน้องรู้สึกเก่งมากค่ะเก่งในการ ปั่นหัว ครูเคยเล่าเรื่อง gaslighting ไปแล้วแต่ครูไม่อยากเล่าซ้ำถ้าใครที่เคยดูแล้วไปย้อนดูที่ครูเคยไปพิมพ์ครูเคยพิมพ์เล่าเรื่องของ gaslighting แล้วนะคะ คือการทำให้เชื่อนะคะจะคล้ายๆ manipulate นี่แหละคือทำให้เชื่อคุณจะรู้สึกว่าคุณน่ะ ผิด งงรู้สึกแบบงงๆอ่ะคุณผิด แล้วคุณก็ไม่ดีด้วย ไม่ดีพอ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าคุณ ไม่มีค่า ถ้าคุณอยู่กับเขานะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าคุณน่ะ โง่ คิดได้แค่นี้เหรอ เอาอะไรคิด คุณจะ สูญเสียตัวตนหนึ่งสูญเสียตัวตนของคุณสองสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเอง ความนับถือตัวเองนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ไม่ต้องพูดถึง self-esteem เลยแค่เชื่อมั่นในตัวเองยังยากเลยอย่าว่าแต่ไม่ต้องพูดว่ารักตัวเองเลยนะ คนที่อยู่กับ narcissist ไปนานๆน่ะ ไม่ต้องรักตัวเองไม่เป็นค่ะ แล้วโอ้โหซ่อมยากมากกว่าจะฟื้นได้ เพราะว่ามันเหมือนน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อน มาดู circle นี้มีอะไรบ้างนะคะ circle นี้ คือหนึ่ง love bombing นะคะ love bombing คือการ bomb อะ bomb ความรักเข้าไป คือเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่า เขารักคุณมาก จนคุณต้องเลือกเขาอะจนคุณต้องแต่งงานกับเขาอะเออ จนคุณต้องทิ้งทุกอย่างมา คุณต้องลาออกจากงานมา เพราะว่าเขาทำให้คุณรู้สึกมีค่ามากๆ circle ที่หนึ่งคือ love bombing นะ ทีนี้พอคุณตกเขาจะตกเหมือนแมวตกทาสอะคุณเคยเห็นแมวตกทาสเพราะตอนแรกทำหน้าสงสารเท่านั้นแต่พอคุณเป็นทาสมาแล้วมันค่อยข่มคุณ <laughs> เหมือนแมวบางตัวที่เก็บมาจากข้างถนนตัวมอมแมมดูน่าสงสารตอนหลังนะมันใหญ่กว่าคุณอีกเข้าใจไหมแบบนั้นเลยค่ะ narcissist เป็นแบบนั้นหนึ่งนะคะ love bombing สอง devalue devalue คือช่วงที่ value แปลว่าคุณค่า de คือลดลงมาเหมือน decaf กาแฟ decaf อะ decaffeine คือเอากาแฟเอาแคฟเฟอีนออก decaf ใช่ไหมก็คือเอาลดแคฟเฟอีนเพราะฉะนั้น devalue คือการทำให้คุณค่าคุณลดลงไง พูดอะไรก็ได้คุณดูโง่ ให้คุณรู้สึกนะ ว่าคุณโง่ คุณด้อยค่า คุณปัญญาอ่อน คุณ บ้า คุณประสาท คุณเป็นอีผีบ้า คุณคือคุณค่าคุณจะหายไปเลย แล้วคุณจะงงแล้ว เขาจะค่อยๆพูดทุกวันว่าจนคุณรู้สึกว่า เออว่ะตัวคุณน่ะ มันจะค่อยๆเล็กลงแบบนี้แบบนั้น จนเหลือเท่ายางลบ นี่คือขั้นตอนของ devalue และขั้นตอนสุดท้ายมันจะมี 3 อันนะ ขั้นตอนสุดท้ายคือ discard discard ที่แปลว่าทิ้ง ทิ้ง discard แต่ discard ในนี้มี 2 ความหมาย หมายถึงว่ามี 2 รูปแบบ คือทิ้งจริงๆ หมายความว่าไง มันทิ้งคุณไปเลย มันหอบเสื้อผ้าไปอยู่กับเมียใหม่ ไปมีผู้หญิงใหม่ ปล่อยให้คุณเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่กับลูก 2 คน ดิ้นรนทำมาหากินเนี่ย ทุกวันนี้ที่ครูจับมาขายประกันสุขอะไรนะ ประกันวินาศภัย ประกันไฟไหม้ ประกันรถยนต์เนี่ยก็เนี่ยคือคนที่ถูกทิ้งแบบนี้แหละนะ ให้เขาเลี้ยงตัวเองได้ เนี่ยคือทิ้งไปเลย กับ 2 ทิ้ง ทางความรู้สึก อันหลังน่ากลัวกว่า หมายความว่าไง ตัวมันอยู่แต่มันทำให้คุณมันตัวมันอยู่แต่มันไม่รักคุณแล้ว มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณถูกทิ้งทั้งที่มันยังอยู่ มันเหมือนไอ้เพลงสมัยก่อนถ้าใครเกิดทันนะ ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บของอินคา <laughs> ดูนะ คือถ้าเกิดว่าเขาทิ้งคุณไปเลยนะ คุณจะโมโหทีเดียว คุณจะเศร้าทีเดียว คุณจะเสียใจทีเดียว แล้วมันไปมีเมียใหม่มันทิ้งคุณไปเลยนะ คุณจะเสียใจหนเดียว แล้วคุณจะลุกขึ้นมาทำมาหากินปิ้งหมูขาย ทำขนมขาย ขายข้าวแกง ขายประกันรถยนต์คุณจะหาทางเลี้ยงตัวเองได้ ถ้ามันไปเลย แต่ปัญหาคือการทิ้งแบบ ทิ้งทางความรู้สึกเนี่ยน่ากลัวเพราะว่าตัวมันยังอยู่ค่ะมันกลับบ้านทุกวันเลยแต่มันไม่สนใจคุณมันไปหาผู้หญิงอื่นแล้วมันก็น่าเจ็บกว่านี่คือ discard 3 ขั้นตอนแล้วพอมันไปมีผู้หญิงใหม่ผู้หญิงหลายคนนะภรรยาจะร้องห่มร้องไห้ทำไมเสียอกเสียใจมันเป็นอยู่คนใหม่ดูมันรักกันมากเลยดูแบบหลงมากหลงไม้เอาอกเอาใจนั่นไงคือเราไปน้อยใจว่าเรามีค่าน้อยกว่าผู้หญิงคนใหม่ไม่ใช่ค่ะมันไปเริ่ม circle ใหม่ฟังนะตั้งใจฟังจะได้ไม่เสียใจต่อจากนี้จะได้ไม่เสียใจเขาไปเริ่ม circle ใหม่ไปเริ่มวงจรใหม่คือเขาทิ้งเราไปแล้วเขาไปเริ่ม love bombing กับผู้หญิงคนใหม่ค่ะ เดี๋ยวผู้หญิงคนใหม่ก็จะเจอแบบเราค่ะพอพ้นช่วง love bombing ไปแล้วอ่ะมันเป็นปีๆเลยนะก็เหมือนตอนที่กว่าเขาจะแต่งงานกับคุณเขาก็ทำให้คุณหลงเป็นปีเหมือนกันนะ มันเป็นวงจรของเขา ใช่ไหมทีนี้พอเรารู้เรื่องนี้คุณจะได้ไหวตัวทันว่า คุณไม่ได้โง่ คุณไม่ได้ไม่มีค่า คุณจะค่อยๆฟื้นตัวว่าเขาเป็น pattern ของเขา แล้วไม่ได้เป็นเฉพาะคู่รักหรือผัวเมียอย่างเดียวนะคะ ลูกน้องก็ด้วยมาใหม่ๆเหอะอุ้ยลูกน้องคนโปรดต่อมาเริ่มด่าเอาด่าเอาแล้วต่อมาก็เริ่มไปรักลูกน้องคนใหม่ไปเริ่มต้นกับลูกน้องคนใหม่เจ้านายบางคนน่ะแบบเหมือนรักเหอะคนใหม่บางคนก็จะเป็นเพื่อนเวลามีเพื่อนใหม่เหอะเพื่อนใหม่ต่อมาก็ไปหาเพื่อนใหม่ไปเลยนี่คือวงจรของนาร์ซิสซิสซึ่งเขาเอาตัวเขาเองเป็นศูนย์กลางใครให้ประโยชน์กับเขาเขาก็จะอยู่กับคนนั้นนานที่สุด โอ้เรื่องนี้ว่ากันยาวติดตามในคลิปต่อๆไปเวลาในคลิปนี้หมดแล้วนะคะเอาเป็นว่าถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองเป็นเหยื่อแล้วต้องการออกมาต้องการที่จะฟื้นและเริ่มต้นสร้างชีวิตออกมาสู้ชีวิตด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องกลับไปสู่วงจรนั้นอีกค่อย add ไลน์มานะคะจองเวลากับครูได้ที่ 0897456111 ค่ะ